โหป้าบักใหญ่ซ้ำหน้าเจ้าของคุณเลย <laughs> ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลย ที่เคยได้มา โอ้
อ่าจ้ะ
ยโอ้ยว้ายเยอะจัง โอ้สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนต้อนรับเข้าสู่การลุยป่าอีกเทื่อหนึ่งกับมื้อนี้เฮาสิพากันไปขุดอื่นกับทีมงานเฮามีกันอยู่ เจ็ดแปด คนพี่น้องก็ตอนนี้ก็มารวมตัวกันเตรียม แต่ว่าคนมาครบเฮาก็สิไปเลยก็ไปรถไถคันนี้แหละพี่น้องเอ้ยกะป่าที่เฮาสิไปเนี่ยก็เป็นป่าเขตเมืองพลานไซก็สิไปขุดอึ่งไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปลุ้นนำกันว่ามื้อนี้เฮาก็สิได้หลายส่ำใดสิได้หรือบ่ได้ก็เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะใช้ทีมงานเฮามาครบหมดแล้วบ่ยังบ่มีหยังไงอุปกรณ์แต่ละคนนี่โอ้มีกระตา มีของ
อัน
ก็ยังถ้าคนยังบ่ครบพี่น้องเอ้ยอืมอุปกรณ์หลักๆเฮาก็นี่แหละ
เสียมเจ้า
จกเสียมอืมจกเสียม สบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องไปเด้อไปเด้อข้าวดองน้ำกันวันนี้
ไปพี่น้องไปลุยน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ลุยน้ำกันเลย
มาฮอดแล้วบัดนี้เอาเตรียมตัวเตรียมตัวบัดนี้ มีใครมีอุปกรณ์ยังแน่ <laughs> ไก่เติมเนาะ <laughs> ตอนนี้การเดินทางมาฮอดแล้วการรถไถเฮาก็สิจอดไว้นี่ก็สิย่างเข้าไปอีกอยู่ในป่าประมาณหนึ่งกิโลการระยะทางทั้งหมดที่เอามานี่ก็พอดียี่สิบห้ากิโล ทีมงานเฮามีหลายได้มื้อนี้ได้แล้วก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะผู้ใดสิได้ส่ำใดเนาะมาลุ้นนำกันได้พี่น้องเฮา
กำลังกำลังกำลังเดิน
อืมกำลังเดินกระยะทางจากนี้ไปบนเฮาสิขุดอื่นนี่ก็ประมาณอีกหนึ่งกิโล
จะบ่นายตาย
พอดีนะบรรยากาศมื้อนี้ก็พอดีบรรยากาศหนาวๆมีลมจักหน่อยหนึ่ง ไปลงลง มาหอดบอลขุดแล้วบัดนี้ ใช่โอ้อันนี้นี่เป็น บ้องเก่าที่เขาขุดแล้วผมแม่นมาเลยท่านี้
บ่ผู้ใส่เลยบักบาดไปดอกช้าง
เป็นจังได้ทางนี้ หมานอยู่บ่
ยังประมาณ
ยังบ่หมาน <laughs> เอาขุดต่อไปหากันมาหอดเด้ ใส่คนหมานใส่คนหมาน โอ้ใส่อยู่จัง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ นี่นี่เลยบ่
เออ
โอ้ตื้นๆนี่เนาะบ่ได้เลิกเนาะ ว้า
ฝนตกมันอยู่ตื้น
อึ่งเผาอันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้นี่น่าจะเป็นตัวแม่เนาะบักใหญ่เนาะ
เจ้าผู้
ตัวผู้บ่โอ้ตัวผู้ลูกมันบ่นี่คันตัวแม่ใหญ่กว่านี้บ่
อืม
อ่าโอเคอ่ะอ่ะใส่ของใส่ของ
ใส่ของไม่เห็ดของ
<laughs> โอ้มัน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  เออไปซะจะได้โยนให้กันพอนะ <laughs> กะทีมงานเขาก็ได้ไปแล้วหนึ่งโตนี่กะขั้นได้หนึ่งโตแล้ววันนี้มันจะเฮ็ดให้ คนที่ขุดนำกันนั้นมันสิมีกำลังใจขึ้นเด้อบัดนี้ได้ <laughs> การบ่อนเฮาขุดเนี่ยก็อยู่ใกล้กับแคมป์ห้วยเพราะว่าเอิ้งเนี่ยมันสิอยู่แคมๆน้ำแล้วก็เป็นดินทราย
แน่นี่
นี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ่า มารู้จักมั้งเนาะ
บ่นะ
ว้า <laughs> โอ้โอ้ เด้ อีกแล้วอึ่งเผาปลาโตบักใหญ่นี่คน เอามัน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 
อ่าเออเห็น
อ่ะใส่ของโอ้ยของเอามาน้อยพดของไง
มาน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 เด้อจะตายตัวเก่าสุนเอาตัวเดียวเอิ้นหมู่มาหลายๆเด้อ
<laughs> ขุดลัดกัน ดักกันคนละฟากเพราะว่าเห็นหูมันนะนะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิอยู่หรือบ่ เอาจกนี่มันสิมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าเพราะว่ามันสิไวกว่า ไวกว่าเสียม อ่าใส่ใส่ใส่อยู่บันไดโอ
เออ้
อยู่จังซี่เนาะ ขุดลงมาแล้วเห็นโตเลยเห็นหูมันตัวนี้เห็นโตมาเลย
อืมตัวบักใหญ่ตัวนี้เด้
ว้าเป็นไข่เนาะ นี่นี่พี่น้องเอ้ย อยู่จังซี่โอ้เป็นไข่บอนมันอยู่สิเป็นแบบ
ตัวใหญ่
พุ่นๆเนาะอ่อนๆนะ เออโต
อาแฟนคุดมันบ่ชอดแต่งอคุดมันชอดเด้อ
ใหญ่ๆอ่ะ สิคองมันมัน
มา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 
มันบอกมัน
เออมาน้ำนายผ่านขึ้นมานั่นแหละ
บ่ได้
โอ้ยนี่ข้าวลมมันอยู่ใต้อยู่ใต้
ป้า วันนี้คือมานแท้ตัวนี้ป้า
ตัวใหญ่ครับ
หมดอีแม่มันเนาะ โอ้มานเด้อบ่าวสีนี่เด้อ แต่มันอยู่จังได้นี่
อยู่นี่
เลิกบ่
บ่นะ
โอ้ตื่นๆท่านเนาะ โอเคมาใช้ของให้ ใช้งาคือบ่มี
บ่มีง่ายมันนี่
แล้วเด้งาบ่ไป
<laughs> ออกเด้
เออเอาอัดอัดได้ ไปได้บ่ได้กินได้เบิ่งเบิ่ง
มานมานเฮียเฮา
เอามัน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  อ๋อตัวบักไงนี่ เอาเอาลุยต่อลุยต่อบัดนี้ เด้ทางนี้ได้ทางนี้ก็มีกำลังใจได้บัดนี้ได้
สแตนมันมันขุดมัน
<laughs> เออ พอมีคนใดคนหนึ่งได้แล้วก็ทีมงานที่มานำกันนะสิมีกำลังใจขุดบัดนี้ อันเด้อันเด้ อันเด้โอ้ โอ้เขียนกเอา
เครียดก็เอาเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
พอมีคนใดคนหนึ่งได้แล้วก็ง่ายไหมล่ะ ง่ายมาขุดนำกันเพราะว่าบ้องใดที่ขุดได้แล้วบ้องนั้นมันสิมีหลาย ไล่มาแต่พี่บ่ ไล่มาแต่พี่เจอได้นี่เออตื้นๆนึงเนาะ อะไร
มาผ่านตัวนี้ผมยกแล้ว
อันเด้โอ้อันเด้ป้า บักไงหนึ่งเออโห ซ้ำหน้าเจ้าของคุณเลย ป้าคักอะไรอ่าเจ้าของเจ้าของ อู้คัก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  มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้มารีขุดอยู่คนเดียวเนาะพระเจ้าคนได้อึ้ง
อยู่ในหูมันอยู่ในหู
ใส่ใส่อยู่ในหู
นี่
ใส่อยู่ตรงนั้น ป้าเลิกเนาะตัวนี้เนาะ โอ้พี่อยู่นมพี่ ป้า โหป้าบักใหญ่อีกแล้ว โอ้
คูมัน
มาเด้อคนนี้เด้อคู่มันบ่นี่ อ่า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 ใส่ของใส่ของ
มาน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 
ได้สองตัวได้เนาะ
แมน
โอ
บนเดียวนี่
้
เอาบนเดียว
สงสัยหมานน้ำหมวกนี่จ้ะหมวกสีบัวนี่ <laughs> ได้สองตัวแล้วบอลเดียวนี่โอ้ขาขาเป็นตัวยิ่งใหญ่
นี่แหละเก็บมาก
เอาเคี้ยวมากว่าไม่ทำวันนี้เมื่อยเลย
เมื่อไหร่เก็บมากขุดอื่นบ่ได้จะโตแล้ว
เอ อ ถือมาแต่บ้านพุ่นเนาะ
จะเป็น อืมซื้อมาบ้าน
เจ้าก็มาเนาะ
โย่ใจอยากมา
มาตำรวจนำร้านเนาะ
มาลูกลานและมวนใจไป
ม่วนอยู่ มาป่าม่วนเออ
ได้ก็เอาได้แล้ว
อืมมาลินมาเที่ยว
อืม
ม่วนเลยแล้วนี่
เที่ยวอยู่ป่าอยู่ดงแล้วชาวป่าชาวดงชาวไร่ชาวนาคือเขา
อืม เนาะในวิถีชีวิตทำแบบนี้เนาะ
เออ ใจไปบ่ก็ไป
เด้ ใส่โอ้ ขอดเอามันไปอยู่นอกเลยใช่หูมัน
มาเลย
เออ มีหูเนาะเออมันมันเป็นวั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 นนี่แม่นไหมเนี่ยเออ
ก็ไม่ละหู เออ อืม
เอามันมันมันเอาเอาไว้เอาไว้
มัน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  โอ้
หักษาเท่าชีวิตได้ตอนนี้
ลูกสาวเต็งลูกสาวเต็งอะไรนี่บ่ปลาอะไรนี่นะ
<laughs> ลูกสาวเต็ง <laughs> พอได้พอได้อื่นแล้ว คือมีกำลังใจเนาะ
กำลังใจคนอะไร
เออบ่เมื่อยอีกวันนี้บ่ขุดกระแห้งอีกวันนี้
บ่มืออีกบาท
พากันย้ายบอนไปขุดบอนใหม่ ขุดอยู่นี่มันดนๆแหละมันบ่ได้แล้วก็เลยย้ายไปบอนบอนใหม่บอนที่มันคักๆกว่านี้ แต่ส่วนใหญ่ก็สิขุดตามแคมห้วยแคมห้วยแคมเซนี่แหละ เอาไว้ หลายเนาะจุดป่าเนี่ยเนาะ ได้บ่ ระวังตะหนามมัน หนามหลาย
มีแต่น้ำ
มีแต่หนาม <laughs> โอ้มีแต่เงามาเนาะ
ค่อยเอาถือเป็นเดียวเอานะ อืม
หลายเตียวเลย อืมเอาไปแกงเอาไปอ้อม
อืมใส่กระดูก แซ่บ
วายนี่มันจะออกรสชาติขมๆมันหวาน แต่ว่าเราเอาไปแกงไปอ้อมนี่โอ้แซ่บ แห่งดีอ้อมใส่กบสีเขียดนี่แห่งสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็มีน้ำ ของใดที่มันเอายากกินยากนี่นั่นแหละคือของแซ่บ <laughs> ได้บ่ทางนั้น
ได้ ได้ว่าปะปะ
ได้
เบิ่งนะ
มือแล้ว
โอ้อันนี้เออเอาเนาะเอาน้ำเอาคักอะไรตอนนี้โอเคนี่ถือง่ายนี่
ว้าวมีความแต่ว่าสิยามัน
อันเดเดี๋ยวลายเติบนะ
ยามันตักอืม
นั่นถือกระตามมันมีประโยชน์เนาะ
ไปทางไหนเท่าไหร่
แขนขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ ส่องสายตามา
มันจะต้องไปแล้วบ้าน
ตื่น
ใส่
นี่เด้
โอ้ใส่อยู่ใส่บัดนี้
นี่
ใส่โอ้บ่ทันได้ออกมาซ้ำ
ยัง
เด้ เออตื่นเนาะ
เออ
เออป้า
แต่ว่าน้อง
เหนียวแตกเลย
ใหญ่
เหนียวแตก บ่ใหญ่มาได้ตอนนี้อ่าโอเคแล้วสำเร็จกะ
ง่าย
นี่แหละครูมันให้เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวห้อย
เอ้า โอ้แม่จิโน่เด้อเพิ่นได้บัดนี้เด้อ
แก่เสื้อใส่
จะแก้เสื้อใส่ เด้
บ่ได้
ได้จักตัวเลย
ตัวเดียวนี่ละมานมานตัวเดียวนี่เอิ้นหมู่เอิ้นครูมาเด้อ
ตัวเดียวเลยเนาะ เอา มัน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 น้อยกระมูมันตามมาหน่อยกะเออน้อยกระมูมันตามมา
โคตร
เอาลุยลุยลุยบัดนี้
โอ้บ่อยากโหดได้ได้เอ้ย
จกเอา แสดงว่าเห็นแล้วจกเอานี่
เออ
อะไร
ตกใจนุ่ง
มาเอามาเอามาเอามาโอ้
นี่
เอามาทิมเลยทิมเลย
เดี๋ยวมันใหญ่ๆนี่
อ่าเพียงเจ้าคือหมานแท้ตัวแต่ตัวใหญ่ๆพวกอ่าตัว
มันแถวขนาด
หมานนี่เลยนี่
ดอนนี่เซ็ตแน่ดอนนี่
มาเด้อมาเด้อทางนี้ได้เลยเด้อ
มาละโบปลาละโบขึ้นมาห่วย
บุป่ามาเลย
ของเขามึงบ่มาโว้ย
บุป่ามาเลยทางนั้นใส่กล้องใส่กล้องอ่านี่ผู้นี้ได้สองโตได้อผู้นี้ปอ
หัวเพิ่นได้แต่เปิดเขา
เมื่อดีพออีแม่มันพูอ้าวอัดไว้อัดไว้
มานาจกทั่วไปกระโตเลย
มาแล้วมาแล้ว
เด้แม่เฒ่าเฮามาแล้วบัดนี้อ้าวบัดนี้โอ
เอามาแล้วลูกเอ้ย
้ โตใหญ่เติบ เหี่ยวเหี่ยวแตก
ตัวผู้ได้ตัวแม่สุดที่ออกไปเอ้ย
เออ โอ้ตัวผู้ก็คักแล้วแม่เฒ่าเอ้ยเน่น้อยตัวแม่ก็ตามมาเออแรกๆก็ได้ตัวผู้ก่อนเอ้าใส่ถุงใส่ถุงได้สองตัวเลยเด้เราก็เด้
เออ เอาเอา เฮ้ย
เด้
สองโตก็สองคน
เออสองคนคนละตัวเออ
เออคนละโต
อืม
อ่ามาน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 
เอาลุยต่อบัดนี้
อืม
พอมีกำลังใจเฮ็ดต่อได้บัดนี้นะ
เออกำลังใจขุดได้เว้ย
บ่เมื่อยได้บัดนี้
เมื่อยก็แค่แน่ได้แน่
เนาะ
เอาแม่มาดิบัดนี้แม่เคิงมันอีแม่เคิงมัน
นานกินนี้ได้ตัวผู้เนาะ
อ่า
วันนี้ได้ตัวแม่คู่มันคู่มันโอ้แม่เฒ่าหมานเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ว้าบักไงนะ <laughs> อย่าสะจอกเลย
มันอยู่ในโกนเงาใหม่พู
เอ อบ่ได้แม่เฒ่าได้บ่นี่บ่
อี
โอ
อีอยู่ในโกนอะไรพู
้ อยู่ในโกนพูนได้พู
ขาห่างใหม่อันนี้
โพนโอ
มันได้มองมัน้
เป็นเป็นเป้าอยู่เนาะ
อืมนี่
พู คัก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 
อืม
อาศัยเสียงสองสิทองมันสิไป <laughs> อึ่งนี่ดีอย่างหนึ่งมันบ่ดองเนาะ
อืม
ใครเป็นกบเป็นเขียดนี่ไปแล้ว
อ่าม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 า
ขุดอึ่งนี่คันผู้ใดได้นี่เฮาฮู้ได้เลยเพราะว่าผู้ใดได้แล้วสิฮ้องโฮเพราะว่าให้คนที่เขาบ่ได้นะมีกำลังใจนำก็ดีใจนำกันพี่น้องเอ้ยใช่โอ
อืม้ หักกับพ่อดิ
หากะพ่อเวลาได้อึ่งนี่คือบ่กุ้งว่านั่นแหละพี่น้องสิฮู้จักเลยเพราะว่าผู้ใดได้แล้วสิฮ้องโฮแล้วนะดีใจเออ
มันหักบ่ได้เส้นนี่ เออ
ใช่
มาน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 เด้อนี่อึ้งอึ้ง
เออเดี๋ยวๆเอา มัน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 
พี่เต็งน้ำแต่แต่พี่ได้มันอ่อนได้ตัวใจจุกจกนะฮะ
เสียมดาดอยู่จาก
หยามูจะจับ
ป่าลานมันนี่ว้าโอ้
ว้าตัว
ยโอ้ยว้ายเยอะจัง
<laughs>
โอ้ย
โอ้เต็มใจเนาะ
เสียมจุดด้าน
เออ
โอ้ย
แน่นได้คันใดเลยมีเสียงแล้วได้
โอ้เนี่ยมันได้คนนี้คนดังเด้อมัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ อตัวอีเล่อยู่เนาะตัวแม่มดแม่มัน
เออ อุ้ยคนเป็นปีนี้เฮ็ดยังข้างหลัง
คนเคย
มาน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 มา
ซับถือกระโตนบ่กินนี่
เออซับกระตอมเสียมดอกคืนเลย
เออจนเสียมดอนคืน มันครึ่งกระโตเนาะ
ยังหอดมาเลย
เออ
โอ้บ่เลยบ่หอด
กะปกติแล้วอึ่งนี่เฮาพากันไปก้านเอาก็เป็นเดือนห้าเดือนหกฝนตกใหม่ผาดังแตกต่ำๆต่ำๆเนี่ยอึ่งมันสิออกแต่ว่ายามนี่หาช่วงนี้หาอึ่งบ่ทันออกมันสิอยู่ในดินเฮากลับมาขุดเอาแต่ก็บ่เลิกดอกอยู่แคมห้วยแคมหยังนี่ประมาณสิบเซนยี่สิบเซนคันเลิกๆสุดก็สี่สิบเซนประมาณนี้แหละอึ่งอยู่ อันเด้ โอ้ยโหเจ๋งๆแม่นบ่
นี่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 
อันเด้แม่นอีหลี
นี่ นี่นี่นี่
น่าน่าขึ้นมาขึ้นมาเบิ่งดู
นี่นี่ นี่ นี่นี
เด้
่
อันเด้โอ้ได้ยินแต่เสียงโหเจ๋งๆแล่นมาทางนี้กะ
เป็นบ่
แม่นอีหลีเนาะ
เออ
ตัวแม่เนาะตัวแม่หรือตัวผู้ตัวผู้บ่โอ้แสดงว่านำไหมมันมันมันต้องมีแล้วตัวแม่แถวนี้มันต้องมีเป็นคู่ได้
ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้นี่
ใช่ ใช่บัดนี้คองอยู่ใช่ <laughs> คองอยู่นำเมีย
กองพูดเลยไม่เอาได้ อืมเขาบอกก่อน
อ่าหานำหานำหานำหาตัวแม่บัดนี้
หาตัวนี้เข้ามาเลย
มันสิอยู่เป็นคู่ได้อื่นได้ อ้าวทางนี้เจออีกแล้วนี่
ว้าบักไง
ฟ้า เอาเอาขึ้นมาได้ไหมยังไปมันไงท้องอยู่
ลูกเต็งเว้ย
แต่คุดบ่ฮอดเด้ เมื่อย
อ่าโอนโอน คัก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 เอาเอาน้ำน้ำน้ำ
มัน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 
อันนี้ตัวแม่มันต้องมีอีกตัวผู้มันจะอยู่เป็นคู่กันเด้น้ำน้ำน้ำ
บักอันนี้
สังเกตง่ายๆคันผู้ใดถึกนี่สิได้ยินเสียงห้องเสียงโคและแล่นมาใส่รถแม่รถ
ขุดตรงนี้แล้ว
<laughs> การที่มาคนอื่นนี่ก็ม่วนอีกแบบหนึ่งคันผู้ใดถึกแล้วสิพากันห้องอู้แล้วก็พากันแล่นมาจุ่มขุดจุ่มกันแล้วมันสิอยู่เพราะว่าอื่นนี่ ส่วนใหญ่เนี่ยมันสิอยู่เป็นคู่หรือว่าสองสามโตขึ้นไปคันเห็นตัวหนึ่งแล้วมันจะมีตัวที่สองที่สามไล่กันมาโลด เออผู้นั่งอยู่คนเดียวนี่ได้เนาะโหป้า มาจับเนยจับเนยโอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยที่เคยได้มา
อืม
ป้าที่โถ ใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้โห สำกับปั้นโหนะ
อืม
เออตัวมัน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 เอ้าป้าจุดเต็มปากปากของพวกนะ
อึ่งย่างก็เอา
ย่าง
อึ่งย่างก็เอาเดิน
อะไร อึ่งยางนะตัวนี้เนาะเออหากระเจอตัวแรกอึ่งยางไงได้ อ่าเอาใส่เอาใส่
อึ่งขี้คลาดอึ่งขี้คลาด
เออ
อึ่งมาได้
อึ่งขี้คาน นี่ได้บัตรสิได้คุดในนี้เนาะเออคุดลงไปบัตรเดียวก็ได้ซ้ำเห็นนี่ <laughs> ก็หลังจากที่พากันคุดกันมาแต่แต่เช้าจนเที่ยงตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเราก็สิพากันไปหาบ่อนงามๆล้างไม้ล้างมือกินข้าวกินน้ำ โอ้น้ำก็ใสคักเนาะ
อืม
โอ้คักอะลีสะนี่ เดี๋ยว สุดยอดแล้วนี่ ล้างไม้ล้างมือกินข้าวปลาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้จักโตของเจ้าได้จักโต
สองสอง
ดองได้ใช่
สอง
โอ้ ได้สองโตได้พูละโตสองโตเนาะ ได้บ่หลาย มาเบิ่งทางนี้ได้จักโตทางนี้ ได้หลายอยู่บ่ทางนี้ ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแหน่
อะไรลอง
เบิ่งแหน่ในของนี่ได้หลายอยู่บ่
สองตัว
โอ้สองโตเนาะ ได้บ่หลาย
โอ้
เจ้าได้ใส่ไม้เท้าได้จักโตไม้เท้าเจ้า
อ่า
มาเบิ่งแหน่จักโต
สองคนก็ได้สามโตนี่เด้
โอ้สองคนได้สามโต
เออ ผู้เดียวก็ได้สองโตผู้หนึ่งก็ได้สองโต
มา
มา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 กินข้าวบัดนี้ ก็ได้บ่หลายได้คนละโตสองโตก็เลยว่าสิเอาเมื่อกินบ้านดีกว่าเนาะได้บ่หลายเฮาก็สิพากันเอาของกินเตรียมมาแต่บ้านพุ่นแหละอืม ก็บ่ได้ดังฟืนดังไฟเลยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ปิ้งได้บัดนี้ กินข้าวที่เฮาถือเตรียมมาแต่บ้านพุ่นแหละเพราะว่า ได้บ่หลายได้คนละโตสองโตก็เลยว่าสิเก็บเมื่อกินอยู่บ้านก็เลยสิมากินข้าวสามัคคีกันเด้พี่น้องบัดนี้มามาพี่น้องมา เอา
อ่ะยังใจใจ
นี่
อันนี้ดาวละ
อันนี้ของเฮาปิ้งตับมาแต่บ้านพุ่นได้นี่
เอาแม่แม่
มาพี่น้องมากินข้าวปลามีหยังกะมาสู้กันกินได้พี่น้องวันนี้อืมมาร่วมกันมาโฮมกันแล้วก็กินนำกัน อืม
มอนเอาอยู่บ่ปิงตับทางบมอนนะ สมผักมันก็จะมันได้
เดี๋ยว
เยี่ยมนะ
มามันก็ทำมันอันเด้อ
บ่แต่ยังบ่ได้โหดหัวจำนั้น
จังหวะบอก
ได้ เลยมาบวงมาสร้าง อะไร
มา
กินข้าวอยู่ป่า ตำแจ่วก็แซ่บพี่น้อง
จะตับคนอึงตัวเดียวเนาะ
ปีบอกบ่
เออ ไอ้พูดละ
จักเลยมือ
อย่าอยู่เหี้ยวจ้ะ
ตอนผมมาเทียมมาเอา ก็แม่
เห็นว่ามันอันนั้นก็กระโพดบ่บ่ทำไม อืมแกล้งมัน
หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิพากันไปขุดอึ่งต่อเพราะว่าผู้ได้ก็มีผู้บ่ทันได้ก็มีแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็มื้อนี้มีเวลามื้อๆกับการขุดอึ่ง <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ถ้าว่ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่กุ้งและก็ทีมงานเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดี